จับคู่คำตรงข้ามตอนที่ สอง เชย alt ทันสมัย modern แก่ก็ใช้คำว่า alt หนุ่ม jung เก่าเราก็ใช้คำว่า alt เห็นไหม alt หนึ่งคำสามความหมายเลย ใหม่ neu ถูก billig แพง teuer หลายสีหรือว่าสีรุ้งเราใช้คำว่า bunt คำตรงข้ามของ bunt ก็คือ schwarz oder weiß ขาวหรือดำนั่นเอง สี่เหลี่ยม eckig กลมๆ rund สุขภาพดีแข็งแรง gesund ป่วยไม่สบาย krank แคบ eng กว้าง weit คับหรือแน่นก็ใช้คำว่า eng เหมือนกัน หลวม weit เหมือนกัน เห็นไหมหนึ่งคำสองความหมาย อดทนมีความอดทน geduldig ไม่มีความอดทน ungeduldig ชอบคอนเทนต์แบบนี้กดไลค์กดหัวใจให้ด้วยนะจ๊ะ เจอกันใหม่คลิปหน้าจ้ะ